เขาได้มีการรวมตัวทำกิจกรรม ปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับซึ่งเมื่อวานนี้เราก็ได้อ่านไปแล้วนะครับสำหรับแถลงการแล้วก็วัตถุประสงค์ของท่านจุฬาราชมนตรีนะครับกิจกรรมในวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมรวมพลังมุสลิมปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ที่นำโดยท่านจุฬาราชมนตรีคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดจัดกิจกรรมนี้ขึ้นที่ศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติมีพี่น้องชาวมุสลิมทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด ใส่ชุดสีเหลืองมาร่วมกิจกรรมนะครับท่านอาศิษย์พิทักษ์คุมพลจุฬาราชมนตรีก็เป็นประธานในพิธีแล้วก็บอกนะครับว่า ขอให้พี่น้องมุสลิมได้แสดงความจงรักภักดีและความรักความห่วงใยในสถาบันหลักของประเทศที่ทำให้คนไทยทุกเชื้อชาติทุกศาสนาอยู่ร่วมกันได้ด้วยความผาสุกรวมถึงมีสิทธิเสรีภาพในการดำเนินชีวิตและการประกอบศาสนกิจตามความเชื่อของแต่ละศาสนาโดยเฉพาะมุสลิมที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณทั้งนี้ขอให้การจัดงานรวมพลังในวันนี้เป็นเครื่องเตือนสติ ให้มีความสามัคคีมีความอลุ่มอล่วยมีความประนีประนอมเพื่อให้เกิดความสงบสุขในบ้านเมือง ในขณะที่ท่านเลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเล่ บอกว่าวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในวันนี้เพื่อปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และในมุมของชาวมุสลิมสถาบันพระมหากษัตริย์มีความสำคัญอย่างยิ่งนะฮะเอาลองฟังดูนะครับ
ก็ก็ว่ากันไปตรงนี้ไม่สำคัญสำคัญว่าเราที่ออกมาวันนี้ไม่เกี่ยวการเมืองเลยปกป้องสถาบันนะครับ ชาติศาสตร์กษัตริย์ นั่นคือจุดยืนแล้วโดยเฉพาะการจับจ้วงสถาบันตรงนี้นะมุสลิมยอมไม่ได้นะครับเพราะว่าบุญคุณของ สถาบันพระมหากษัตริย์นี่มีต่อมุสลิม มากโดยเฉพาะในภาคใต้พวกเราก็ไม่ค่อยได้รู้กันขนาดขบวนการเองที่ผมพูดนะช่วงในหลวงเสด็จเนี่ยต้องหยุดปฏิบัติการ นะให้ความสำคัญเพราะบุญคุณของ สถาบันพระมหากษัตริย์มีมากมายฉะนั้นมุสลิมเนี่ยต้อง อยู่ถ้าไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ไม่ได้หรอก ที่ให้ความเป็นธรรมกับมุสลิมความเชื่อถือความเชื่อถือความเป็นธรรมก็สถาบันพระมหากษัตริย์เท่านั้นไม่เกี่ยวกับการเมืองการเมืองเดี๋ยวคนนู้นเป็นมาคนรัฐบาลนู้นไปรัฐบาลนี้มาไม่เกี่ยวตรงนี้จะไม่เกี่ยวการเมืองเลยในเรื่องสถาบันล้วนๆตรงนี้ครับไม่เกี่ยวกันครับผมครับ
ณสถานที่แห่งนี้ เราไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การเมือง นะครับเป็นเรื่องของศาสนาเพราะเราจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องเพราะว่าจุฬาราชมนตรีก็ดีคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยก็ดีก็จะต้องเป็นกลางทางการเมืองดังนั้นพี่น้องมุสลิม ไม่มีทางออกในการที่จะแสดงออกในความจงรักภักดีต่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในวันนี้เมื่อ ทางคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยได้เปิดช่องหายใจให้นะก็เลยมากันอย่างมากมายซึ่งเราก็คาดไม่ถึงเหมือนกัน ผมขอย้ำนะครับว่า เราต้องการที่จะ สำนึกในบุญคุณของสถาบันทั้งสามสถาบันเพราะว่าการปฏิบัติเช่นว่านั้นเนี่ย เป็นการปฏิบัติตามหลักการของศาสนา เพราะศาสนาส่งเสริมให้เราได้มีสำนึกบุญคุณกับผู้ซึ่งที่มีคุณูปการต่อพวกเรานะครับชาติศาสตร์กษัตริย์นะครับถือว่ามีคุณูปการต่อ พระโสนิกรของพระองค์โดยเฉพาะพี่น้องมุสลิมแต่นั้นเราจึงรวมพลังรวมตัวเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าเรานั้นได้ปฏิบัติตามหลักการของศาสนาครับ
อืม นี่นะฮะก็ครอบคลุมทั้งหมดบอกชัดเจนว่าวัตถุประสงค์ของของการจัดงานในครั้งนี้ก็คือให้ความสำคัญ
ใช่
กับชาติศาสนา
อืม
พระมหากษัตริย์
อืม
นะฮะแล้วก็เป็นการเตือนสติให้ทุกคนมีความสามัคคีอลุ่มอล่วยประนีประนอมเพื่อให้เกิดความสงบสุขในบ้านเมืองกิจกรรมครั้งนี้ไม่เกี่ยวกับการเมือง
อ่า
ไม่เกี่ยวกับการเมืองนะครับนี่นะฮะ
แล้วก็ยังพูดถึงเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยส่งเสริมพสกนิกรให้มีสิทธิเสรีภาพเรื่องของการปฏิบัติศาสนกิจอย่างเท่าเทียมเพราะฉะนั้นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ถือว่าเป็นเครื่องบ่งชี้ความเป็นสังคมอย่างมีอารยะบนรากฐานความเชื่อของศาสนาต่างๆในคันลองการดำเนินชีวิตร่วมกันในสังคมอย่างลงตัว
อืม
นะครับแล้วก็ช่วงหนึ่งมีการเสวนาหัวข้อสถาบันพระมหากษัตริย์กับมุสลิมในแผ่นดินไทยด้วยก็เล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์และการได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสถาบันพระมหากษัตริย์ ทุกท่านที่ไปร่วมงานในวันนี้นะครับร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีร่วมกันด้วย
อืม นะฮะฉะนั้น
แต่ก็
ทำไมฮะ
วันนี้นะฮะ ทางด้านของกิจกรรมรวมพลังมุสลิมทั้งท่านจุฬาราชมนตรีทั้งท่านเลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับทั้งทางด้านของ อิสลามประจำจังหวัดนะครับมากันเต็มที่มาที่ศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาตินะครับ ก็ปรากฏว่ามีคุณไม้ระยองนะฮะ เขาก็คงจะเห็นแล้วก็คันหัวใจฮะก็เลยได้ Twitter เรียนท่านจุฬาราชมนตรีผมไม่ติติงหรือขัดแย้งในเรื่องความคิดทางการเมืองส่วนบุคคลแต่ท่านคือผู้นำศาสนาท่านคือสาธารณชนท่านคือผู้แทนของพระศาสดาเจ้าท่านควรวางตัวเป็นกลางไม่ควรแสดงชี้ชัดว่าอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งด้วยความเคารพ
โอ้โห
ไม้ไม้ระยอง
เออ
มองท่านจุฬาราชมนตรีว่าเหมือนกับไม่เป็นกลาง จึง
โอ้โห
ไม้ระยองจึงแบบเหิมถึงขนาดแนะนำท่านจุฬาราชมนตรีนะฮะแนะนำท่านว่าควรจะวางตัวเป็นกลาง